มื้อนี้เอาง่ายๆพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศช่วงแลงๆอยู่บึงหนองบัวระเวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ส่วนบึงหนองบัวระเวที่ตั้งอยู่ตรงใดนะครับก็ ขอบอกเลยว่าอยู่ ตัว บ้านหัวหนองนะครับ บ้านหัวหนอง ถ้าผู้ใดมาจากทางนครสวรรค์นะครับ เห็นป้ายบ้านหัวหนองก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามา บึงจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับขี่ตรงลงมาเรื่อยๆครับจะเห็นบึงเลย ถ้าผู้ใดมาจากชัยภูมินะครับก่อนถึงวัดเขาตะงอก็ จะมีทางยูเทิร์นอยู่ให้ยูเทิร์นเข้ามาทาง ขอบวัดเขาตะงออุดมพรนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามาตามถนนลูกรังมานะครับ จะเห็น บึงหนองบัวระเวนะครับก็ เพราะว่าพี่น้องหลายท่านถามว่าทางเข้ามันอยู่ทางใดเนาะสำหรับบึงหนองบัวระเวเนาะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศง่ายๆสบายๆนะครับอยู่บึงหนองบัวระเว เพราะว่าบึงหนองบัวระเวเนี่ยอยู่ใกล้บ้านผมที่สุดแล้วครับ ก็เดินทางจากบ้านผมมาก็ประมาณ200 เมตรนะครับ นี่คือบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ จะมีสะพานไม้นะครับแล้วก็เป็นบ้านเรือนไทย ไว้จะให้ พี่น้องมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ช่วงแลงๆช่วงเช้าก็มีคน มาเดินมาย่างมาปั่นเนาะครับ ออกกำลังกายยามถึงยามมื้อเช้าถึงยามมื้อแลงนะครับจะมีป่าบัว กับสะพานไม้ให้ ไว้ถ่ายรูปนะครับไว้ถ่ายรูปนำนี่คือบรรยากาศช่วงแลงเนาะครับ นี่ถนนหนทาง ถนนรอบบึงก็จะประมาณนี้นะครับ บางมื้อก็สิมีเด็กแว้นแหน่ครับ เด็กแว้น มาเปื้อนรถอยู่ริมหนองเนี่ยครับ ก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ดี เพิ่นก็มาตรวจตาประจำเนาะครับ ประจำก็มา บอกมาเตือนมาตักเตือน อยู่ประจำนะครับสำหรับตำรวจหนองบัวระเวก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ สำหรับ ตำรวจหนองบัวระเว นี่ครับบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยครับยามมื้อแลงเบิ่งเฮาสิไปทันก่อนตะเว็นสิลงดินบ่น้อนี่เฮาไปตั้งกล้องทันบ่ครับ นี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็พอมาถึงบ้านหอหนองก็ฝาก อาหารร้านอาหารร้านนี้นะครับ คือเคียงบึงคาเฟ่นะครับ นี่ครับอาหารอร่อยครับกาแฟแซ่บครับ แวะมากินมาทานได้ครับ ช่วงแลงๆบรรยากาศดีพี่น้อง สำหรับร้านอาหารร้านนี้นะครับ บรรยากาศดีหลายครับ เหมือนเฮาไปเที่ยวริมโขงเลยพี่น้องเหมือนเฮาไปเที่ยวริมโขงเลย ถ้า feel ยามมื้อแลงนะครับ นั่งกิน อาหารแล้วก็เห็น น้ำบึงหนองบัวระเวนะครับ feel ได้ feel แบบเฮาไปเที่ยวหนองคายเลยพี่น้อง นี่เราก็ขับรถมาเรื่อยๆเนาะครับ คนออกกำลังกายก็หลายนะครับ คนปั่นจักรยานนะครับ เพิ่นปั่นมื้อละหลายรอบเด้อพี่น้อง ลางคนเนี่ยเพิ่นปั่นเป็นสิบๆรอบต่อมื้อนะครับ นี่ บรรยากาศดียามแลงก็มาออกกำลังกายมาวิ่งมาเดินได้ครับ ที่เราเห็นอยู่พุ่นก็เป็นวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับ ที่เห็นวิหารเจดีย์ของพระอาจารย์จื้อนะครับ อยู่บนเขาเลย สีทองอารามพุ่นนะครับ อันนี้ก็เอาบรรยากาศช่วงแลงๆถนนหนทางชาวบ้านมาให้เบิ่งนำเนาะครับ ก่อนเราสิไปถ่ายตะเวนตกดินให้พี่น้องเบิ่งก็เอาฟีลธรรมชาติแบบนี้มาให้เบิ่งนำ นี่คือบริบทของบ้านเกิดผมเองเนาะครับ หนองบัวระเวเนาะครับ หนองบัวระเว จุดสำคัญสุดก็คือวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับ ที่อยู่ในตำบลหนองบัวระเวเลยก็แล้วก็นี่ก็ครับ ก็เป็นบึงหนองบัวระเวเนี่ยครับ เป็นจุดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่น่าสนใจในตำบลหนองบัวระเว ถ้าในภาพรวมของอำเภอนี่โอ้หลายครับพี่น้องทั้งธรรมชาติทั้งน้ำตกหลายๆสำหรับอำเภอหนองบัวระเวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับ ว่าผมจะพาไปจุดใดแน่ในของอำเภอหนองบัวระเวและอำเภอใกล้เคียงนะครับสำหรับมื้อนี้บ่ต้องไปไกลครับ เที่ยวง่ายๆ กินง่ายๆครับ อยู่บึงหนองบัวระเวเลยพี่น้อง นี่เรามาทางทิศตะวันออกของบึงหนองบัวระเวนะครับ เพื่อจะมาตั้งกล้องถ่ายภาพบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะครับ ตะเวนตกดินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดใดนะครับ นี่เอามาทันครับตะเวนยังบ่นั่นยังบ่หมุนขี้ดินหนีเฮาเนาะครับบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับเฮาขับรถมาจากฝั่งพุ่นเด้อครับฝั่งพู้นทางทิศตะวันตกพุ่นทางนั้นพระอาทิตย์อยู่พุ่นวันนี้ก็ได้หม้องเหมาะๆแล้วก็สิจอดรถตั้งกล้องถ่ายแบบเดี๋ยวไทม์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ time-lapse นะครับถ่าย time-lapse แบบว่าเร็วๆให้พี่น้องเบิ่งได้ว่าบรรยากาศมันสิได้บ่เนาะครับเดี๋ยวนี่นะครับตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับวิวยามมื้อแลงจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับบึงหนองบัวระเว แล้วถนนหนทางก็เป็นลาดยางอ้อมบึงนะครับ ประมาณ7 กิโลกว่านะครับก็เอาไว้ออกกำลังกายแล่นรอบนึงก็พอครับแล่นรอบนึงก็พอดีเลย ถ้าปั่นจักรยานก็ต้องใช้ประมาณ 4-5 รอบนะครับ นี่ตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง ไปแล้ว บรรยากาศยามแลงจะได้แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ตะเว็นตกดินไปแล้วนะครับ ก็ถ่ายแพนกล้องให้เบิ่งน้ำนิ่งๆเนาะครับ ช่วงแลงๆเนาะครับ จะเป็นได้บรรยากาศแบบนี้เลยสำหรับบึงหนองบัวระเว ถ้าเป็นช่วงเว็นๆอยู่นี่มีลมก็มันมีคลื่นซัดเข้าฝั่งก็มันจะบ่งามแบบนี้นะครับ ภาพจะบ่ได้แบบนี้ วันนี้เราก็เดินทางกลับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้ว เราก็ถ่ายบรรยากาศช่วงที่ตะเว็นตกดินไปแล้วนี่แหละครับ ถ่ายขากลับให้พี่น้องเบิ่งนำ แล้วก็มันจะมีแสงสีทองออกมาเนาะครับ เพราะว่าตะเว็นยังบ่ตกดินไปไกลปานใด เราก็พอมีแสงนี่ครับ วัยรุ่นก็ออกมาเล่นยามแลงซี้ครับ เด็กน้อยก็พากันมาเล่นมาเที่ยวมานั่งเล่นนะครับ มาเอาบรรยากาศ แต่ว่าอีกจักหน่อยพอค่ำๆประมาณทุ่มกว่าๆ ตำรวจก็ขี่รถมาตรวจทุกแลงเนาะครับ ขี่รถมาตรวจทุกแลงก็เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและของชาวบ้าน แล้วก็รวมถึงวัยรุ่นนะครับ ที่มักมารวมตัวกันยามมื้อแลงนะครับ ก็ตำรวจก็มาตรวจตรา นี่เราก็มาขับมาเรื่อยๆ เราก็มาถึงร้านอาหารเคียงบึงแล้วนะครับ ร้านอาหารเคียงบึงก็ตั้งอยู่บ้านหัวหนองนะครับ ผู้ใดเข้ามาบ้านหัวหนองก็จะเห็นเลย เนี่ยจะหันหน้าออกไปทางบึงนะครับ มันก็ได้ฟีลแบบเราไปเที่ยวแม่น้ำนะครับ อย่างเช่นหนองคายจั่งซี้ครับ จะได้ฟีลมานั่งกินข้าว ถ้าตะเว็นตกดินมันจะสวยกว่านี้นะครับ แบบว่ามืดๆเลยเนี่ย เบิ่งนี่เป็นร้านอาหารที่สวย แล้วก็บรรยากาศดีครับ ก็ฝากร้านอาหารร้านนี้นำเด้อครับ เป็นคาเฟ่เนาะครับ ของกินเล่นก็มีกาแฟครับ ประเภทน้ำ พวกกาแฟ พวกหยังมีเบิดพี่น้อง สตงสเต็กก็มีครับ บรรยากาศตะเว็นตกดินไปแล้วก็ได้แบบนี้นะครับ วิวแบบนี้เลย แต่ว่าเรื่องไฟส่องสว่างนี่ครับ จะเป็นเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ต้องรอให้มืดก่อน มันจึงสิติดให้เราเนาะครับ ถ้ายังโพล้เพล้จั่งซี้อยู่ก็ยังบ่มีไฟเนาะครับ อันนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยมาถึงสะพานไม้เนาะครับ ของที่เทศบาลหนองบัวระเว เพิ่นเฮ็ดให้ชาวบ้านมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะครับ ก็เป็นบ้านเรือนไทยอยู่ ตั้งอยู่ข้างบึงเลยนะครับ นี่คือสะพานไม้ ก็คนมาเที่ยวหลายพี่น้อง มานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็หลายครับ บรรยากาศดีครับ ถ้าช่วงอันสงกรานต์เนาะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นลานหาดทรายเนาะครับ เป็นหาดทรายให้ชาวบ้านมาเล่นน้ำนะครับ อยู่ริมบึงนี่แหละครับพี่น้อง เป็นหาด เฮ็ดเป็นหาดทรายให้มาเล่นน้ำช่วงสงกรานต์ พู้นเด้อครับพี่น้อง งวดก่อนบางใดนี่เฮามาจากฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งตะวันออกพุ้น เฮาไปตั้งกล้องถ่ายฝั่งพุ้นเด้อ บัดนี้เราก็สิขี่กลับบ้านนะครับ จากริมบึงไปบ้านผมก็ประมาณ 100 กว่าเมตร 200 เมตรนี่นะครับบ่ถึงบ่เกินนี้ครับ บ้านผมก็อยู่ข้างวัดเนาะครับ บ้านผมอยู่ข้างวัดเลย วัดใหญ่หนองบัวระเว นี่ครับบรรยากาศยามแลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปผมนะครับ คลิปง่ายๆคลิปง่ายๆนะครับถ่ายอยู่บ้านเจ้าของเองเลยก็ ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาติดตามชมคลิปผมนะครับ โอกาสหน้าที่ไปทางใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับ ว่าผมสิพาไปเที่ยวไสนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ